ทนทำสร้างอดออมไปก่อนเถอะนะ ทุกมื้อนี้มื้อหน้าสิซุ่มเย็นดอกนา หวัดดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับ
พี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้พามาเยี่ยมสวนเกษตรกรคนเก่งนะครับปลูกบักทันมาประสบการณ์มาต่ำกว่า 30 ปีนะครับ เป็นสวนตัวอย่างนะครับของเมืองอุบลเฮา อยู่แถวบ้านบัวเทิงนะครับ เดี๋ยวพาไปหูจักกับเจ้าของสวนไปนะครับเนาะ เป็นลูกค้าดีเด่นนะครับเพิ่นเฮ็ดมาดนแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นพุทรานะครับ เป็นบักทันบ้านเฮา อ้าวสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเจ้าของสวนเพิ่นเด้อนี่ ครับ แนะนำตัวนะครับ
ครับก็ขอ สวัสดีครับผมนายปิงศรีสุขครับเจ้าของสวน พุทราที่อยู่ในฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านบัวเทิงหมู่ที่4ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
พอเป็นเฮ็ดสวนบักทันมาหลายปีแล้วบ่ครับเนี่ย
ปีนี้เขา34 ปีนี่ครับ
34 ปี
ครับ
ผู้แรกเลยที่มาปลูกบักทันอยู่บ้านเฮาแม่นบ่
ก็ถือว่า
ต้นๆได้เนาะ
เริ่มต้นก็ออกจาก พ่อเปียงนี่ก่อนครับ
โอ
ครั้บแต่ก่อนทำเป็นไม้ดอกครับทำสวนกุหลาบนะครับ
แต่ก่อนนี่เป็นสวนไม้ดอกเนาะส่วนนี้เนาะ
ครับแม่นครับ
ซุมื้อนี่บ่แม่นไม้ดอกนะครับ จะเป็นบักทันเนาะพุทรา คิดจังไดจังปรับจากไม้ดอกมาเป็นสวนบักทันครับ
ที่ช่วง ผมไปศึกษาดูงาน อยู่ทางเหนือนะครับไปทาง
ครับผม
แม่แตงไปศึกษาดูงานมาดูงานอยู่นครปฐม คือไม้ดอกนี่มันจะใส่เคมีหลายนะครับ
ครับผม
ผมก็เลยเห็นเขาทำอยู่ทางนั้นผมก็เลย คิดว่าผมทำไม้ดอกมา6 ปีผมหยุดตัวนั้นเลยเอา ตัวนี้มาลงนะครับ เลยเอา พุทรามาลงตอนแรกก็ลง100ต้นครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวนี้ก็400ครับทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านครับผม
อ๋อ เริ่มต้นจากการรักสุขภาพเนาะ
ครับ
พอมาไม้ดอกมันใส่สารหลายมันซะ
ครับ
ฉีดยาหลาย
ไม้ดอกนี่ต้องถามมีตำหนิเขากับบ่ซื้อเฮา
ครับผม
เคมีนี่บ่ต้องถามถึงตัวนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ถามว่าเคมีบ่ผมกะ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้ผมจะขึ้นมุงนะครับขึ้นมุงรอบสวนเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าคำว่านอนเขานี่เคมีหยังกะบ่อยู่นะครับ
ครับผม
เฮาต้องป้องกันให้ได้นะครับจึงได้ขายครับ
โอ้นี่ขึ้นมุงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เบิ่งได้พี่น้องขึ้นมุง ขึ้นมุงจักเมตรครับเนี่ย
4 เมตรครับ
มุงสูง4 เมตรนะครับเนี่ย
4 เมตรจะทำเป็นรูปตัว L ย้อนออกข้างนอกนั่นเห็นบ่ริมจะเป็นรูปตัว L เพราะว่า
อ๋อ
แมลงวันทองเขาจะบ่บินสูงนะครับเมื่อเขาบินมาชนตะไคร่เขาถอยหลังบ่เป็นดันหน้าขึ้นไปถูกดักอยู่ข้างบนนะครับเป็นรูปตัว
ครับผม
L แดดออกมาตายถึงเบิดครับตัวนี้
อ๋อ เป็นความรู้ภูมิปัญญาหน่อยเนาะ
ครับ
ภูมิปัญญานะครับชาวบ้านเฮา
ครับผม
วันนะครับเป็นมุง งอลงหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับเป็นรูปตัว L ครับ20เซนย้อน
งอลง แมงวันทองมันบินขึ้นไปมันไปดันนั่น
ครับ
มันก็จะไปค้างอยู่หั่น
เมื่อ ครับ เมื่อเขามาแต่ปุ่นเขามาชนนี่ถอยหลังบ่เป็นมีแต่ใส่ขึ้นไปเลยนะครับใส่ขึ้นไปก็ไปถูกดัก
ครับ อ๋อ ครับ
อยู่กับหมูกระดันอยู่หั่นล่ะครับ
อ๋อถึงแดดตายจ่อย
ครับ
โอ้แต่ว่าผมเบิ่งนะครับว่าเป็นหยังคือบ่มุ่งถึงตรงนี้ปล่อยโล่งแน่เนาะทั้งเทิงนี่เนาะ
ปล่อยครับ
ผมก็นึกว่ามันจะบ่บินเข้ามาบ่ แม่งอื่น
บ่บินครับบ่บิน เพราะว่า ถามว่า จักเปอร์เซ็นต์ที่ผมทำอยู่มันนี่6 ปีแล้วมัน 80-90% มันอยู่ได้นะครับก็ถือว่าโอเคล่ะส่ำนี้นะครับ
ครับผม เพราะว่าเราป้องกันแต่แมงวันทอง
ครับแม่น
แมงวันอย่างอื่นบ่สน
โอ้ยไอ้ผีเสื้ออันอื่นอันใดพวกไอ้ มาจับมาผสมเกสรนี่มาได้เบิดพวกต่อพวกผึ้งพวกแตนขึ้นได้เบิดครับ
อ๋อ เป็นผลดีตอนนั้น
ครับ
เราป้องกันแต่แมงวันทองอย่างเดียว
ครับผม
โอเคโอ้เป็นภูมิปัญญาเลยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมกรานะครับเป็นมกรากลางๆแล้วนะครับวันนี้ มื้อนี้ก็วันที่14แล้วนะครับ14มกราคม667
จะได้ตัดแต่งแหละครับเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้บ่แม่นช่วงเก็บผลผลิตแม่นบ่
ครับ
เป็นช่วงไหว้แล้ววันนะ
ครับเพราะว่าผมเก็บตั้งแต่วันที่23กรกฎาคมมาเท่าเดียวนี้นะครับ
ครับผม
มันได้จักเดือนคิดว่า 6-7 เดือนนะครับปีนึงมันจะได้ขายอยู่ซ้ำนั่นนะครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นต่อพันธุ์มันบ่เนี่ย
แม่นครับนี่มัน34ปีนี่ครับต่อมัน
ต่อ34แล้วพี่น้องเด้อ
ครับ
มันคือบ่สูงจักเทื่อเฮาต้องตาย
เฮาต้องทำสาวทุกปีของเดือนกุมภานะครับทำเอาน้องใหม่เขาออกมาจากต้นอยู่ลักษณะจังซี่คือเก่านะครับ
อ๋อ ครับผมก็คือตัดทิ้งตลอด
แม่นครับ
มันก็เลยบ่สูงพี่น้องปกติถ้าปล่อยไปก็สูงกันได้เนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
<laughs> เบิ่งเด้อมันจะมีแต่เงา
เก็บบ่ได้แล้วครับอันนี้คือทำเอาน้องใหม่ทำสาวเขา
ครับผม
ตัดแต่งโน้มให้ได้แล้วก็ โน้มลงคือการเก็บผลผลิตจะง่ายนะครับจะบ่ให้ปล่อยให้สั้นขึ้นสูงครับ
อ้าวยายเปียงมานี่นะ ผมถามนะ
ครับ
ตัวนี้คือน้องตัวสาวใหม่แม่นบ่นี่
ครับตัดบางเดือนกุมภาปีที่แล้วมานี่แหละครับ
ง่านี่เนาะ กุมภาปีที่แล้วเด้อพี่น้องตัวนี้
ระวังครับตอนลูกขึ้นหัว
ตัวนี้เนาะ <laughs> ระวังเนาะ
น้ำไหลครับ
จักหน่อยนี่ก็ต้องตัดทิ้งอีกบ่นี่
ผมจะเริ่มแล้วครับประมาณต้นเดือนกุมภาคงจะเหลือแต่ต่อแหละครับที่นี้ต้องตัดออกเบิดครับ
ครับ เดือนหน้า
ถึงเดือนกุมภาถามว่าให้หน่วยเบิดมันบ่เบิดดอกครับแต่มันก็ออกไปเรื่อยๆแต่มันบ่คุ้มเฮาดอกมันได้เทื่อละ 30-40 กิโลคือเจ้าของสวนจะบ่เอาอยู่แล้วมัน ถ้าเก็บไปก็ต้องมีคนงานนะครับมันบ่คุ้มนะครับ
อ๋อบ่คุ้ม
ต้องเอาออกนะครับ
ประมาณเดือนกุมภาพันธ์จะตัดทิ้งเรื่องงานนี่พี่น้อง
ครับ
พอตัดทิ้งงานนั่นก็ตัดคือกันแม่นบ่
ตัดเบิดครับเหลือแต่ต่อครับ
มันก็จะเหลือแต่ตอแบบนี้
ครับ
เหลือแต่ตอแบบนี้นะพี่น้องเด้อ
แม่น ครับนี่เบิ่งรอยตัดผุพังมาเบิดอะหมู่นั่น
นี่ ของเฮาเดี๋ยวย่านแต่มันตายแล้วตัดออกไปเบิดเนี่ยบ่มีใบมันบ่ตายแม่นบ่นี่พ่อ
บ่ตายครับนี่ล่ะที่
ซุ่มนี่เกิดใหม่
ครับแม่นหมู่นี้เฮาบ่ได้เอาดอกจักหน่อยเฮาก็ลีออกเบิดนี่
ครับ
บ่เอาหมู่นี้ก็บ่เอานะครับถ้าให้เขาออกมาพร้อมกันเฮาจัง
ครับ
ถ้า
โอ้เป็น
รับตอนนั้นครับ
เป็นจังซั่นเนาะ
ครับโคนหนึ่งก็บ่ต้องเอาไว้หลายแค่2กิ่งก็โอเคแล้วครับ
ครับผม
สายพันธุ์นี่มันหน่วยดกถ้าเฮาไปไว้หลาย ไอ้การแออัดการแสงบ่เพียงพออิหยังจะทำให้
ครับ
เฮาเสียถิ่มไปซื่อๆนะครับบ่ต้องไปเสียดายตัดแต่งออกเลย
แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องตัดทิ้งคือกัน
ตัดเบิดครับ
นี่ตัดทิ้งเด้อพี่น้องเจ้าหน่อยนี่กุมภานี่ตัดตัดตัดแต่เหลือแต่เงามันอย่างเดียว
ครับแม่นครับเหลือแต่ตอมันล่ะ
แล้วปีหน้ามันแตกขึ้นมาใหม่อีกอ๋อเขาเรียกว่าแต่งสาว
ครับ ตั้งแต่มือตัดไป5 เดือนคือได้เก็บผลผลิตครับตัวนี้
ตัวนี้ทำมาแบบนี้30กว่าปีแล้ว
34 ปีนี่ครับ
แบบเดียวกันเลย
ครับผม
เป็นคล้ายๆกับว่าวงจรมัน
ครับ
บ่มีปัญหานะพ่อเนาะที่ผ่านมา
ก็คือยังเหลือเบิดทุกต้นอยู่
<laughs> ยังงามคือเก่าเนาะ
ครับแม่นมันขึ้นอยู่กับเฮาการดูแลของเฮาให้อาหารเขาครับ
โอ้ ดูเด้อพี่น้องเนี่ยตัดทิ้งเบิดหน่อยเนาะ
ตัดเบิดครับ
เฮาก็เสียดาย <laughs> อาแม่นผู้บ่เคยเฮ็ดนี่เสียดายเด้อเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
เพราะว่าเหมือนกับมันยังให้ผลผลิตอยู่นะครับ แต่ว่าบ่คุ้มนะพ่อเนาะ
บ่ครับ
ไม่คุ้มแต่ค่าใช้จ่ายนะครับ
มันเสียเวลาเฮา
ครับผม
นำเพราะว่ามันถึงฤดูมันจะได้ตัดแล้วนะครับรอให้หน่วยเบิดมันบ่เบิดนั่นหน่วยน้อยๆซ้ำอีก้อยอิหยังก็ยังออกมาคือเก่าอยู่นี่
ครับผม ครับ
คือทั้ง บนหัวหมู่นี่เฮาก็
นี่ โอ้
บ่เอาแล้วนะครับ
โอ้บักหลายเลยพี่น้องเลย เป็นแตนสอนเนี่ย
มันถึงเดือนตัดต้องตัดนะครับไปรอให้เบิดบ่เบิดง่ายจักหน่อยก็
ครับ
ออกดอกมาใหม่อีกก็เป็นไปยุงสันแต่มันได้บ่เต็มที่นะครับ
ก็ <laughs> มันก็จะเสียดายอยู่แล้วเนาะ
ครับทั้งเสียดายแต่ มันบ่ผ่านนะครับ
เดี๋ยวย่างไปพุ่นเนาะ
คันได้เทื่อละซ้ำนี่
ย่างไปเบิ่งทางพุ่นเนาะพ่อเนาะ หน่วยยังหลายอยู่เลยพี่น้องเด้อ เต็มอยู่บักทันแล้ว ทั้งเบิด
พูนนั่นสิไปรอให้จังสันบ่ได้เลยเขาก็ออกมามาอยู่จังสัน
อ๋อ กำลังแตกใหม่ก็มีพี่น้อง
นะครับ
นั่งน้อยๆอยู่หั่น โอ้บ่เสียดายเลยเนาะ
ครับถึงเดือนกุมภาคือ
ต้องตัดใจ
เอาออกเลยครับ
ต้องตัดใจ
แต่ นี่มันต้องตัด ตัดแหนงก่อนกุมภานะครับตัดออกเหลือบัดกุมภาเขาตัดต่อทันทีเลยนะครับ
ครับ ครับผม โอ้ เป็นแนวนี้เนาะ
ครับ
วงจรเพิ่นเนาะ
ครับแม่นนี่เฮาสิไปรอบ่ได้เจ้าหน่อยเขาออกมาตัวนี้เขาก็แตกดอกแตกนั่นเฮ็ดบ่ดอกแตกหน่วยออกมาอีกไป รอให้เบิดนี่เบิดบ่เป็น
ครับ ตัวนี้เป็นบักท่านพันธุ์หยังครับเนี่ย
สามรสแสงทองครับ
พัน 3 รสแสงทอง ถือว่าเป็นพันธุ์ มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนาะตอนนี้เนาะ
กะกำลังสร้างชื่อเสียงให้
สาม ครับ
ปลูกแสงทองคือผ่านเบิดนะครับ
<laughs>
นะครับขุดหน่วยครับทั้งถึงยังรุ่นนั้น
ดูนะครับ โอ้หลายหลาย
มันเบิดบ่เป็นครับถึงเวลาตัดคือตัดนะครับ
อยู่นี่ขายหน่วยขายกิ่งพันธุ์บ่ครับอยู่นี่ ขายยังแน่อยู่นี่
ขายครับ กิ่งก็ขายครับกิ่งพันธุ์ปีที่แล้วนี่ผมขายไปประมาณ 40,000 กิ่งครับ
ขายกิ่งพันธุ์ปีกาย40,000กิ่ง
ครับ
กิ่งละจักบาท
50ครับ
กิ่งละ50นะครับพี่น้องไปคูณเอาได้นะครับ <laughs> บ่ธรรมดานะครับตัวนั้นคือเป็นรายได้เสริมเนาะ
ครับ
รายได้หลักคือขายผลมันเนาะ
ขายผลครับ
ขายผลหลายๆปานใดครับพี่ไก่
ปีกายนี่ ถ้าถามว่า กับกิ่งมันก็แตกต่างกันขายผลนี่จะเพราะว่าผมทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์เพิ่นต้นมันมี400ต้น
ครับ ครับ
แต่การขายกับปีละ 600,000 อยู่ประมาณนี้แหละครับรายได้นะครับ
ประมาณ จาก3 ไร่
ครับ
พื้นที่3 ไร่
ครับ
ทำได้เฉพาะ
ปีหนึ่ง
ขายผลเนาะ
ครับ
ปีละประมาณ 600,000
5-6 แสนครับอยู่ประมาณ
หักค่าใช้จ่าย
ยังครับ
ยังบ่ทันหักเนาะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่าใช้จ่ายคือนี่เฮาปลูกทีเดียวมันจบแล้วไปที่นี่
ครับ
ผมก็คงจะเหลืออยู่ประมาณ ครึ่งต่อครึ่งอยู่นั่นล่ะครับ
ประมาณ 50% เนาะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็มาจากการค่าจ้างคนเก็บค่าปุ๋ย
ค่าจ้างคนเก็บค่าอยู่ค่ากินในครอบครัวของเฮาแม่นเบิด ครับคือถ้า
ครับ
คือผมจะบ่ทำเป็น รายการค่าใช้จ่ายแต่
ครับ
ถามว่าเก็บบักท่านเบิด เงินยังเท่าใดจึงนับเอาตัวนั้นนะครับ
ครับ อ๋อ อาจจะมาเขียดสต็อกเทื่อเดียวเนาะ
ครับ
เฮ็ดแบบสูตรไทยบ้านเฮาโลดมันซะ
แม่นถ้าเฮาสิมาลงรายจ่ายค่าอยู่ค่ากินค่าพริกค่าเกลือโอ้ยมันยุ่งเหยิงแฮง
สูตรง่ายๆ <laughs> มันจะบ่มีเวลา
เอางวดสุดท้ายหรือว่าเอาเฮาเก็บมานี่แต่ปี23กรกฎาคมตั้งแต่เดือน23กรกฎาคม
ครับ
ขายแล้ว เงินที่เก็บมานี่มันยังเท่าไหร่ยอดเงินเอาเงินเหลือมาว่า
ครับ
เหลือเลยนะครับ
ครับผม
มันขายไปปีนี้ได้600,000 600,000หรือ700,000เงินมันเหลือ
ครับ
300,000 400,000มันก็เป็นของเฮาไปที่นี่ตัวนั้นล่ะคือกำไรของเฮานะครับ
ครับ มาเฮ็ดบักท่านครับไผเป็นคนส่วนที่แรก
เจ้าของไปดูงานเองนี่แหละครับ
อ๋อเริ่มจากไปดูงานเนาะ
ไปดูงานแต่ก่อนก็ทำไม้ดอกก็ไปดูงานเองไปดูเห็นเขาเฮ็ดอยู่นครปฐมก็คือเป็นแต่ดีก็เลย
ครับ
ไปเห็น ไปเบิ่งงานอยู่จุดนั้นก็เลย
ครับ
ถามเขาเบิ่งเล่นก็เลยเอามาลงรอยต้นนะครับ
นครปฐมเนาะจุดเริ่มต้น
ครับผมครับแต่เดี๋ยวนี้อยู่ในหมู่บ้านผมมัน30กว่าสวนแล้ว
ของเฮานี่เป็นแหล่งใหญ่แล้วเนาะของเมืองอุบลเนี่ย
ครับ ครับแม่นครับ
ครับผมบ่ธรรมดานะพี่น้องบ้านบัวเทิงนะครับ ตำบลหยังครับเนี่ย
ตำบลจะสั่งครับ
ตำบลท่าซางอำเภอสว่างวีระวงศ์นะพี่น้องเด้อ
อำเภอสว่างวีระวงศ์
ตัวนี้เป็นจุดใหญ่เลยเนาะเป็นศูนย์ใหญ่เลยเนาะของบักท่านนะ
แม่นครับ ครับ
3 รถนะครับ พัน3 รถ พี่น้องเขามาเบิ่งได้นะครับ
หน่วยมีแต่เหลืองๆงามๆอยู่มีแต่มือมีแต่เก็บมือนี้ที่นี่
เสียดายเนาะ
ครับ
เบิ่งนะครับ
รอให้เบิด บ่เบิดครับ
ครับผม
ถึงเดือนตัดคือตัดพุ่น
เตรียมจะตัดเมื่อไรครับเนี่ย
ผมคิดว่าอีกจักอาทิตย์นี้ก็คง เบิดไปแล้วครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ดูนะครับ
มันก็ออกใหม่ออกหยังไปเรื่อยๆหมู่นั้น
ซีดหวานซีดยาหลายบ่ครับ
รอ โอ้ตัวนี้ถ้าถามว่า จะฉีดฆ่าหนอนขาหยังนี่เคมีหยังก็บ่อยู่ครับ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นเชื้อราเชื้อหยังนี่โอเคซอยนำได้นะครับถ้าว่าสันจะทำให้ไอ้
ครับผม อะไร
ผลไม้เฮานี่ บ่สวยงามนะครับเขาก็เอิ้นเป็นบักทันขี้กากนะครับ
ครับผม เฮาขายจังไดครับแม่ค้าหลายบ่ ขาประจำ
วังต้นปีวังหันสิงหาหันผมออกละมือ600กิโลบ่พอส่ง
600กิโลเฉพาะสวนเฮาเห็นบ่
แม่น
ได้ไปรับซื้อสวนอื่นมาขายนำบ่
บ่ครับบ่เอาบ่มีแต่สวนไผสวนมันขายของไผของมันเอานะครับตัวนี้
อ๋อ เน้นจัดการของเจ้าของโลด
ครับ
เฮาบ่ได้ทำการตลาดพร้อมเนาะ
ของเจ้าของก็ออกพอแห้งถ้ามันออกคักๆมื้อละ300 400 500 600ก็แล้วแต่จะเก็บได้นะครับ
แม่ค้าเฮานี่หลายบ่อึดเนาะแม่ค้า
มีแต่บ่มีให้ ถ้าถาม
นี่แต่บ่มีให้เลยพี่น้อง งามแฮงเหมือนท่านเราขนาดไหว้นะครับจะไหว้ <laughs> ปกติถ้าอยากให้มันงามมาต้องมาช่วงไหน
สิงหาครับ
ตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไป
เริ่มแต่สิงหาไปเลยดีที่สุดครับ
สิงหานี่เพิ่งออกบ่หรือว่าเต็มแล้ว
โอ้ยออกหลายครับ ผมเก็บ23กรกฎาคมแล้วแต่ มัน
ครับ
จะให้ออกหลายก็บ่ออก เฮา เริ่มเก็บใหม่มันก็ได้เทื่อน้อยแต่สิงหานี่ออกบูมเลยครับเต็มไปเลยเต็มไปตลอดเลยที่นี่
ครับ โอ้ มันจะเต็มต้นนี้เนาะ
ครับ
ดูนะครับพี่น้อง ปีแรกๆที่ปลูกนี่ จัดการยากบ่ว่าปีแรกที่เฮายังบ่เข้าใจมัน
โอ้ยากหลายครับ
บ่
ประสบการณ์เฮา คิดหาเอาเองเฮานี่โอ้ยลำบากหลายจนท้อลางเทื่อ
แม่นบ่
ครับ
บ่แม่นว่าจังประสบความสำเร็จแต่ที่แรกเลยบ่แม่นเนาะ
บ่ครับ
ปีแรกนี่ล้มลุกคลุกคลานพอสมควร
โอ้ยดื้อเฮ็ดซื่อๆนี่แม่บ้านผมนี่จนว่าห่วยมันสิไหวบ่ว่าซั่นแม่บ้านเลยว่า
ครับ
สู้ไปอีกก่อนเบิ่งเข้าไปอีกก่อนมันซั่นศึกษาไปเรื่อยๆแต่ละปีนะครับมันจะบ่
ครับ อืม
ให้มัน ว่าโอ้เฮ็ดฮอดปีนี้เฮาเบิ่งเฮ็ดคือเก่าบ่ได้ครับมันต้อง
ครับ
เบิ่งเขาไปปีนี้มันเป็นจังซี่มันมาแก้ไขตัวใดผมต้องคิดอยู่ตลอดเลยนะครับตัวนี้นะครับบ่แม่นว่าเฮาจะปลูกไปแล้ว
อ๋อ ครับ อ๋อต้อง
เฮ็ดจังปล่อยธรรมชาติของเขาเฮ็ดจังได๋บ่ได้ปีนี้มัน
แสดง
ทึบแห้งแล้วมัน
ครับ
ดูแลได้บ่มันเป็นจังได๋แสงบ่เพียงพอมันเป็นโอ้ยหลายขั้นตอนครับตัวนี้
มันเกี่ยวเบิดประมาณนี้เนาะแสงก็เกี่ยว
ครับ โอ้ยเกี่ยวเบิดครับ
โอ้คักคักคักสุดยอดสุดยอด โอ้มื้อนี้ก็ยังมีคนเก็บอยู่เนาะ
อ๋อแม่บ้านเก็บอยู่ข้างในครับกับ
ไปเบิ่งครับ
เพิ่นมาซอยคนงาน
คนงานก็หลายอยู่จ้างคนเก็บกิโลเท่าไหร่ครับ
พุ่นให้เบิดบ่เบิด
โอ้แตกมาใหม่ก็มี
ก็
นี่ก็จะตัดทิ้งกัน
ตัดทิ้งเบิดครับบ่เอาครับ
โอ้ยเป็นแต่เสียดายพี่น้องเลย เป็นแต่เสียดายกำลังเกิดใหม่เท่านั้นอยู่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นว่าบ่คุ้มนะครับ บ่คุ้มถึงเวลาตัดต้องตัดเนาะ
ครับ
ต้องตัดใจนะครับ ผลครับโอ้ยต้นนี้ ทั้งที่ก็เสียดายบ่ได้
บ่ บ่
<laughs> ตัดต้องตัด
เสียดาย ครับ
<laughs> โอ้เป็นแต่เสียดายนะ
ถึง ฤดูตัดคือตัดเลยนะครับเอาไว้บ่ได้
เดี๋ยวนะครับ จ้างเพิ่นรายวันหรือจ้างเพิ่นเก็บเป็นกิโลครับ
อ๋อจ้างเป็นรายวันครับ
รายวันเนาะ
ครับ
รายวันนะครับ ดูนะครับเนี่ยทีมงานกำลังเก็บอยู่นะครับตอนนี้ เก็บแล้วก็ไปขายอยู่ทั้งหน้าทางนี่เห็นป่ะ
บ่เอาไว้สวนนี่ล่ะเขามาเอาเองไหมค่ะมีแต่
อ๋อ
โทรเขา
ของพ่อเปียงนี่บ่ได้ไปนั่งขายคือเขาเนาะ
บ่มีครับบ่มีเวลาไปปานนั้น
<laughs> มีแม่ค้าต่างหาก
ปีที่ผ่านมาเส้นทันติดต่อมาเพิ่นฮอดมาสวนพี่มาขอเอาไปขึ้นห้างให้เฮาไปขายเองยังบ่มีเวลาไปแนวนั้น
ว่า อ๋อขนาดว่าให้ไปอยู่หม่องเย็นๆ
ครับ ครับ
<laughs> ยังบ่มีเวลา
แต่ ให้เฮาไปขายเอง
ครับผม
เขาจะจัดสถานที่ให้ขึ้นขายอยู่ทั้งเส้นทันก็บ่ได้ไปครับ
ครับผม มาเบิ่งทีมงานเพิ่นครับ ทีมเก็บบักทัน โอ้ไม่ต้องมีอาวุธต่างหากเนาะเก็บบักทันนี่เนาะ ต้องมีอาวุธพิเศษนะครับ
ครับถ้ามันเจ็บ ตัวใดเฮายื้อบ่ถึงก็ต้องได้ใช้ของสอย
มันเป็นอีหยังเนี่ยเขาเอิ้นอีหยังของสอยวะเนี่ย
ครับแม่น
อ๋อให้หันหน้ามาโซ่บ้าง
คุณแม่ตอบให้เพิ่นแหน่แม่บ้านเจ้าของสวน
คุณแม่ คุณ แม่บ้านมานี่สวัสดีครับคุณแม่บ้าน
ให้เพิ่นตอบ
นั่นบักอีหยังวะแนวแย่บักท่านบ่เนี่ย
ตอบ
ของตอยหน่วยบักทัน
อ๋อของต่อยบักท่านนะพี่น้องเด้อ โอ้งามงามงาม มันมีทีมงานมาซอย2 คนนะครับเด้อทางนี้ <laughs> ต้องมีแนวแย่เนาะตัวนี้ คิดค้นขึ้นเองบ่พ่ออาวุธนี่
แม่นครับ
เป็นอาวุธคิดค้นนะครับแย่บักท่าน แย่เข้าไปมันก็จะป้องกันน้ำหน่อยเนาะตัวนี้
ถ้ามันยื้อบ่ถึงมันน้ำไหลเฮาก็ต้องเอาตัวนี้
ครับ
ขึ้นไปก็ ขูหมุนปั๊บหมุนปั๊บลงโหลดนะครับมันจะง่ายครับ
ครับ คล้ายๆกับไม่สาวห้อยเนาะ
ครับแม่น
ไม่สาวนะครับตัวนี้ สุดยอดนะครับ
ไม้สาวแต่เฮ็ดให้ค่าอยู่ใน ไอ้กระบอกมันหั่นบ่ให้โลนลง
ครับ
นะครับ
แต่ว่าเก็บไว้สต็อกไว้เดี๋ยวแม่ค้าเขามาเอาเนาะ
ครับนี่โทรมาแล้วเห็นบ่บางหันรับนั่นมีแต่สิมาเอาแล้วนี่
ครับ โอ้บ่อึดนะครับ โอ้ย นี่ขนาดหน่วยถือว่าหน่วยจะไหวเนาะ
ครับแม่นครับ
ปกติถ้ามาช่วงเดือนสิงหาจะงามกว่านี้แล้วพี่น้อง แต่มาเดือนสิงหาหน่วยจะเต็มกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นสวนต้นกำเนิดนะครับนี่30 กว่าปีแล้วบักท่านมันยังสมบูรณ์อยู่นะครับ
ครับ มันก็
เพราะสาเหตุเพราะว่าแต่งสาวเนาะ
ขึ้นอยู่กับอาหารนำครับแต่งสาวทุกปีขึ้นกับอาหารนะครับอันนี้จะฤดูเข้าหน้าหนาวจะเป็นพุทราแก้วมาผสมครับแต่อยู่ในต้นเดียวกันครับ
ครับ ตัวนี้เป็นพุทราแก้วป่ะเนี่ย
ครับแม่นมันจะมีหน่วยหน่อยมาอยู่นำ
บักหน่วย
แต่
อ๋อมัน
รสชาติยังดีถ้าตัวหน่วยหน่อยนี่
ครับ เบิ่งเนี่ย พันธุ์เดียวกันอยู่ป่ะนี่
ครับอยู่ในต้นเดียวกันครับ
ต้นเดียวกันแต่ว่าคนละพันธุ์เนาะ
ครับ
คนละพันธุ์นะครับตัวนี้3 รส ตัวนี้พุทราแก้ว เบิ่งนะครับโอ้ เป็นตันสอนนำนอกจากปลูกบักท่านแล้วนะครับยังมีบักซีดาพร้อมพันธุ์หยังพวกซีดา
กิมจูครับ
กินจูเป็นปลูกทดลองบ่ได้ปลูกกินซื่อๆ
ครับ ตั้งแต่ก่อนผมก็เคยเฮ็ดสวนตัวนี้มาคือกันนะครับ
บ่
ครับที่นี่
เก็บบักซีดาก่อน
แม่นเคยเรียนมาก่อนเบิดครับ
ครับ
แต่ บักซิดาเฮานี่ก็ ขายดี
ครับ
มีแต่บ่มีให้แต่ถามว่าอายุมันจะบ่มั่นคงคือ
บักท่าน
พุทราเฮาเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นจริงตอนนะครับมันต้องประมาณผู้ทำได้เก่งอีหลีประมาณ8
อ๋อ ครับ
ปีก็ต้องได้ ไหว้ปลูกใหม่ครับ
ครับ
ตัวนั้นจะเขาจะปลูกเม็ดนะครับมันจะได้เปรียบกันตัวนี้คือเขาปลูกทีเดียวจบเลยนะครับ
ครับ โอ้แสดงว่าตัวนั้นอายุยืนกว่าเนาะ
ครับแม่นครับ
ตัวนี้อาจจะต้อง 2-3 ปี
7-8 ปีก็ปลูกใหม่แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
นะครับพี่น้องก็ได้ความรู้นะครับจากพ่อเป่งเฮานะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องบักท่านบักเสดาเนาะหลักๆคือสวนบักท่านอยู่นี่นะครับอยู่บ้าน
ครับ บัวเทิงครับ
บัวเทิงนะครับตำบลท่าสร้างอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับพี่น้องสนใจนะครับอยากเข้ามาศึกษาดูงานนะครับติดต่อพ่อเป่งได้เบอร์หยังครับพ่อ
085ครับ 005 9776
พ่อเป่งเนาะ
085 005 9776เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ
เบอร์เดียวใส่ได้ทั่วประเทศ
ครับแม่นครับ
พี่น้องสนใจอยากได้บักท่าน
ครับ
อยากได้กิ่งพันธุ์
ครับ
อยากมาศึกษาเรียนรู้
ครับ
ติดต่อตามเบอร์นี้
ครับ
ถ้าอยากให้มันงามเข้ามาช่วงตั้งแต่สิงหาเนาะ
ครับแม่นครับ
สิงหาถึงธันวามกรา
แม่นครับ
เริ่มเบิดแล้ว
ครับแม่น
เนาะ ก็มาสามารถสั่งกิ่งพันธุ์ได้ตามเบอร์นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เที่ยวนี้ช่วงที่เขาตัดแต่งกิ่งนี่มันจะอยู่ช่วงกุมภา
กุมภาครับ
ถึงเดือนไหน
5 เดือนก็ได้เก็บผลผลิต
กุมภามันค่อยๆแตกๆขึ้นไปเขาก็บำรุงต้นอย่างเดียวสองอัน
แม่น แม่นครับ
โอเคนะครับพี่น้องสนใจนะครับอยากเข้ามาหาทพอ ตามเบอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพ่อเปงหลายๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพ่อเปงนะครับที่เพิ่นให้ความรู้มื้อนี้นะครับพี่น้องที่ติดตามช่องโชคไพศาลนะครับกับ ผู้กดไลค์นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์ขอบคุณสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์นะครับผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานก็เข้ามานะครับผู้ค้าผู้ขายก็ขอให้ร่ำรวยนะครับผู้เดินทางก็ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุนพ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าวฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองส่องหวัง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทาคา
กี่คนหอบฝันทวนทาง
คนหอบฝันทวนทาง
หวนคืนมา
มาซบ แผ่นดิน